ฉันข้ามเวลาเพื่อมาพบเธอ ข้ามเวลาเพื่อมารักกัน ข้ามคืนวันที่แสนจะเหน็บหนาวหัวใจ
ผมจะนี่ให้ด้วย
แสดงด้วยโปรยด้วยเหรอะคะ ไม่เก่งจังเลย แสดงด้วยโปรยด้วย โอ้ สุดยอด
ทีมงานตกงานหมดเลยเรื่องนี้
ใจเย็นนะคะเดี๋ยวไม่เกลียดจ้ะเดี๋ยวมีให้นะทีนี้พี่โป๊ปจ๋าพี่โป๊ปเดินไปทางนี้นะจ๊ะเดินไปซึ่งจะไปทางนู้นแล้วเดี๋ยวจะไปเจอแก๊งพี่จ้อย แล้วเดี๋ยวเราจะไปตรงท่าน้ำตรงนู้น
พี่จ้อยไม่อยู่ตรงนี้เหรอ
ใช่เดี๋ยว
ไม่หญิงที่ไม่งาม
งาม
หน้าตาปากแก้มคิ้วคางขนจมูกมีเยอะมันเขียนเยอะไปหน่อยใช่ไหม พี่ขอดผมหล่อป่ะไงก็หล่อครับพี่หล่อ
ข้าเป็นคนปากตรงกับใจ
ข้าพี่ปากตรงกับใจ
ค่ะ
ไปน้องเข้ามาอีก
เดี๋ยวมันดูแพง
เองมาเลย อ๋อเจ้าคนงามขอ
ว่าจะคนพิการ
ไม่รู้ความ
จิตใจหยาบกระด้างไม่มีเมตตาข้าทาสบริวาร
จริงๆอ่ะอยากให้เหมือนความ
เฮ้ย
โอ๊ย
ไม่โดนเขาไม่โดนเขา
ไม่เว้ยคลิปที่จะโดนน่าจะมี โอ๊ย
ก็ข้านี่ไงที่หลัง อย่างนี้ได้ไหม
หิ่งห้อยที่มาจากไหนก็ไม่รู้ก็จะเริ่มค่อยๆขึ้น
เล่นได้ไหมผมจะเล่นทับตัวได้ไหม
ได้
เล่นสักตัวหนึ่ง
โอ๊ยปวดหัวทะเลาะกันบนดินทำไมต้องมาทะเลาะกันในน้ำโอ๊ยโอ๊ย
โอ้เอา เจ้า
น้ำกระเด็นใส่อย่างที่พูดเลยเห็นไหม